สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินิ @โตค่ะสองตัวมีห้าเก้าแปดหกแปดเก้าห้าหกห้าแปดสามตัวเจ็ดห้าเก้าเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่นหนึ่งเด่นแปดเด่นศูนย์เด่นสามเด่นหกเด่นสองค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าเขาวิ่งบนให้เด่นศูนย์สามตัวหกสามศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าแปดศูนย์หกห้าศูนย์สองตัวสามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ค่ะ ต่อมา @ทอมบ้านไร่ค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขพระบอกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าสี่ล่างค่ะงวดนี้สามตัวสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งเจ็ดสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าค่ะ ต่อมาเลขพลังจักรวาลเขาวิ่งให้เด่นสามสองตัวสามสองสามหกหนึ่งสามสี่สามสามห้าสามเก้าศูนย์สามเจ็ดสามสามตัวสองสามเก้าหนึ่งห้าสามศูนย์สามเจ็ดแปดสามสี่ค่ะ ต่อมายายผาค่ะสองตัวบนล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาควายนำโชคค่ะเข้ามาสองงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าสี่บนค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าแปดสี่แปดห้าค่ะ ต่อมาฟ้าบันดาลทรัพย์ค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้วิ่งเด่นแปดเด่นหกสองตัวแปดสามแปดห้าหนึ่งแปดสี่แปดหกเจ็ดหกเก้าศูนย์เก้าสองหกค่ะ ต่อมาผังเลขเด็ดค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาสูตรล็อคประจำวันค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าสี่บนและสี่ห้าล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์วิหกเขาวิ่งให้เด่นศูนย์เด่นห้าสองตัวศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดห้าหกห้าค่ะ ต่อมาแอดหนาวน้ำค้างค่ะวิ่งล่างให้เด่นศูนย์เด่นสองสองตัวล่างศูนย์สามสองสามศูนย์สี่สองสี่ศูนย์ห้าสองห้าสามสี่สามห้าค่ะ ต่อมาอาจารย์ปรีชาค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าสี่ล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอด wut ค่ะสองตัวล่างชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้าห้าสี่ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดเสรีค่ะสองตัวล่าง save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดwutค่ะเลขวิ่งล่างสามตัวงวดที่ผ่านมาเข้าสี่ค่ะงวดนี้ให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาศรีสะเกษกันเองค่ะสองตัวบนล่างมีแปดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์เก้าสามศูนย์สามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ